สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Battlefield Mobile นั่นเองครับณตอนนี้ตัวเกมเนี่ยเปิดทดสอบอยู่นะครับ สามารถโหลดได้เลยนะ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ โหลดผ่านเอ่อแอป TapTap นะครับผม แต่ว่าจากที่ผมลองเล่นเนี่ยก็ตัวเกมกราฟิกยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ ถือว่ามันทำออกมาแบบเหมือนรีบๆอะนะ รีบให้มาทดสอบก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับผมดูดิ เห็นไหม อันนี้คือผมปรับแบบว่ากราฟิกแบบสูงสุดแล้วนะ เนี่ยได้ประมาณนี้นะครับผม เออ นะครับผม แต่ว่าในส่วนของการเล่นก็ถือว่าลื่นๆอยู่นะครับ อืม ส่วนการบังคับก็อาจจะมีแบบยากนิดนึงนะครับ อืม นะ นู่นๆฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม อ่า ซูมได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการยิงนะครับ แล้วก็กดยิงได้เลยเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับผม เนี่ยกดยิงได้นะครับ ยิงไปเนี่ยครับ ยิงแบบนี้ครับผม อ่า รถถังก็สามารถขึ้นได้นะครับ อืม นะ อันนี้ก็ถือว่าผมเอาบรรยากาศของตัวเกมมาให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมก็เล่นเกมนี้ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> เออ เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าจะโดนยิงตายอย่างเดียวเลยนะครับผม อืม เอาบรรยากาศมาให้ดูเนาะ ใครที่แบบว่าไม่รีบเล่นเนี่ยนะครับ ก็ไม่แนะนำให้โหลดเล่นนะครับ ส่วนใครที่แบบอยากจะลองมาเล่นก่อนรีบอะไรเงี้ยนะครับ ผมกลัวแบบไม่รู้เรื่องกับชาวบ้านเขานะครับ ก็โหลดได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะ อ่ะโอเค มาแล้วมาแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เหมือนจะเห็นแถวๆนี้ อ่ะตายไปแล้วนี่หว่า โถเอ้ย กะจะยิงให้ดูสักคนซะหน่อยนะครับ อืม เอาละครับ ได้ยินเสียงแล้ว อยู่ตรงนี้ เราดูแผนที่ก็ได้นะครับ ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะ อุ๊ย นี่ไง นี่ไง นี่ ผมจะต้องฆ่ามันให้ได้ อ้าว ตายก่อนซะแล้ว อุ๊ย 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 โอ้ เกือบตาย โอ้ เรียบร้อย อืม คือในส่วนของการบังคับณตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมจะใช้จอยบังคับนะครับ เพราะว่าผมจะเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับ อืม มันก็เลยแบบยุ่งยากนิดนึง <laughs> คือในโทรศัพท์อ่ะ จากที่ผมลองเล่นแล้วมันแบบรู้สึกกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้นะครับ ผมก็เลยเอาตัวโปรแกรมจำลองมาเล่นนะครับ อืม โปรแกรมจำลองรู้สึกว่าเล่นลื่นกว่านะครับ อุ๊ย นี่ไง โดนกูแน่ โดนกูแน่ นี่แน่ เออ ใช้จอยก็ฆ่าได้เว้ย เอาดิ มาครับ อยู่ไหนฮะ อ้อมมาข้างหลังเปล่า อุ๊ยอุ๊ย ใช่ปะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ ฝั่งเดียวกัน เออ เออครับผม มองแผนที่ด้วยนิดนึงก็ดีนะครับ เราจะได้รู้ว่า เอ่อ ศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับผม อืม ตรงไหนตรงไหน เอ๋สวย สวยเพื่อน ไปครับ ลุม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  ซ้ำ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  อุ๊ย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  โดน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  อยู่ตรงไหนวะ อ่า คือบรรยากาศอ่ะ มันก็มันแหละนะครับ บรรยากาศของตัวเกมอ่ะนะ อืม แต่ถ้าให้เล่นแบบจริงๆจังๆก็อย่าเลยนะครับ ถอยก่อน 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 เอ้ย กะจะยิงสักหน่อย โอ้โห เนี่ยใช้จอยบังคับมันก็จะยากๆหน่อยนิดนึงนะครับ หายหมดแล้วครับในแผนที่ อุ๊ย ยังไงข้างหลัง น่าจะโดนฆ่าตายไปแล้ว เอายังไม่ตายเว้ย ไปดิ เรียบร้อย หายไปแล้วจากจุดตรงนั้นนะครับ มันเลือกจุดเกิดได้ไงเวลาที่เราตายอ่ะนะ ผมจะฆ่าใครได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้ฆ่าได้แค่คนเดียวเอง <laughs> เพื่อนเราจัดการหมดเลยอ่ะ อืม โอ้นั่นไง โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห โดนหัวใช่ไหมเนี่ย โอ้ไรเฟิล ไรเฟิลครับพี่น้อง เนี่ย ไม่ธรรมดานะ อ่า จุด เราจะยึดได้หมดแล้ว เราหรือเขาวะ <laughs> เอาละฮะ ไปไหนแล้ว ตายแล้วเรียบร้อย ผมไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขาเลย เฮ้ย โดนยิงแล้ว โอ้โห เพียบเลยว่ะ นี่เนี่ย ฆ่าได้หนึ่ง ฆ่าได้หนึ่ง เออ ฆ่าได้หนึ่ง <laughs> เออ ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> มาต่อ มาต่อ อุ้ย อยู่ข้างหลัง อืม ใช้จอย ใช้จอยเล่น ใช้จอยเล่น ฮึบ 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 นี่แน่ โอ้โห สวย ไอ้นี่น่าจะไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ <laughs> เอาละครับ มา แม่ สุดจริง สุดจริง มันต้องเอาระเบิดมากำไว้ในมือสักหน่อยละมั้ง หึ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห โดนระเบิด เรียบร้อย อ๋อ ไม่ใช่ระเบิดด้วยนะครับ โอ้ เอ็ม สิบหก ป่ะ หน้าตาเหมือน เอ็ม สิบหก อ่ะ มาครับ ไปต่อ อ่า เอาอีกสักรอบ อุ้ย ตรงนี้ เฮ้ย ไม่เยอะ ไม่ตายเหรอ ไม่โดน เออ โอ้โห เกือบ <laughs> บังคับยาก บังคับยาก อุ๊ย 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 หลบก่อน หลบก่อน นี่แน่ เออ เอ้า เรียบร้อย อืม แต่คือมันก็มันอยู่นะ กราฟิกมันแค่ไม่สวยเฉยๆ นะครับ อืม มาอีกสักรอบ อีกสักรอบ เรากำลังมาดวลกับพวกนี้อยู่ นี่แน่ โอ้โห โดนเต็มๆ เหมือนออกไปรับกระสุนแทนเพื่อนอ่ะ เอาละครับ เลือกจุด เลือกจุด นี่ ไปต่อครับ โอเค อุ๊ยอุ๊ยโดนข้างหลังอยู่ไหน อุ๊ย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  โอ้โห โอ้โห ไร้กาดอ่ะ โอ้รถถังด้วยนี่หว่าโอ้โหเจ้านู้น โอ้เรียบร้อย <laughs> อ่ะก็เอาเป็นว่าเอาบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันนะครับคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอ่อขอแบบออกไปก่อนนะฮะเออนะครับก็กดออกได้เลยนะถ้าเกิดจะกดออกนะครับเนี่ยก็กดออกไปนะครับเนี่ยเมนูตรงเนี้ยนะครับค่อนข้างที่จะดูดีมากๆแต่พอเข้ามาตรงนี้ดูดิ <laughs> มันเหมือนเกมอะไรสักอย่างอะเกมแบบ เกรด บี อะไรประมาณนั้นนะครับผมน่าจะรีบทำมาให้ลองเล่นกันนะครับทีนี้ก็ตอนที่เราเข้ามาตอนแรกนะครับเมนูมันจะเป็นแบบนี้เลยนะไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเลยนะครับคือเข้ามาเสร็จปุ๊บโหลดติดตั้งเรียบร้อยนะครับก็คือให้เรากดสตาร์ทแล้วก็เข้าไปสู้กับชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะครับผมไม่มีการสอนอะไรเลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีให้เรามาทำการแบบว่าอ่าเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็ตั้งชงตั้งชื่อนะครับปรับพวก control control อะไรต่างๆนะครับเราสามารถมาปรับได้นะสมมุติว่าปุ่มมันแบบเล็กเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาปรับตั้งค่าขยายได้นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยขยายปุ่มได้นะครับผมก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาปุ่มประมาณไหนยังไงนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่าขับรถหรือเปล่านะครับน่าจะใช่มั้งนะเนี่ยอันนี้นะครับขับรถนะครับผมแล้วก็ setting ตรงนี้นะครับก็จะมีให้เรามาปรับว่าจะให้มันยิงปืนอัตโนมัติไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองมาดูตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมจะเป็นการปรับกราฟิกนะครับเนี่ยปรับแบบว่าเต็มที่แล้วนะเต็ม max แล้วนะครับได้เท่านั้นแหละตามที่เห็นนะครับผม <laughs> นะเออก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมนะครับผมเอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูเอ่อน่าจะรอตอนช่วง Open Beta จะดีที่สุดนะสำหรับใครที่คิดจะเล่นนะครับหรือถ้าเอ่อมาเล่นขำๆก็เล่นไปนะครับสนุกสนานไปแต่อย่าหวังเยอะนะครับในเรื่องกราฟิกเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้ตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม